สบายดีเนาะนี่จะมาเฮ็ดกับดักกุง้งใส่ตุกน้ําดื่มกางหูเสือเนาะเ,เขาจะมาปาดเนาะปาดระดับนี้เนาะมื้อนี้จับกองผู้เดียวเด้อ หลังจากนั้นเราจะประกบมันเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าบนฟ้าโคดน้ำให้มันอยู่งกลางสนานี้นง,นแบบนนง่ายๆเนาะเป็นายจะมารีวิวคืนอีกบันหนึ่งเนาะเอาตรงตัวนี้ออกก่อนเนาะโลโก้มันออกก่อนนอก น,น,น,นี่นัดสูญนีบบ้เนาะรับเบอหนึ่งสองสามเนาะ สําเร็จนี่สําเร็จเนาะตั้งไว้นี่ดไปเนาะหน่อยนึงเนาะดต่อไปนลักษณะนี้นี่แต่ว่าอยู่ให้มันอยู่ครึ่งเนาะหลังจากนั้นเฮาจึงจะไปสีหูมันเนาะอ่าลจากนั้นก็ดังไฟเนาะดังไฟแล้วก็ใส่อันน่ะเล็กตัวนี้เนาะเล็กตัวเห็นบ่นี่ chấp tục à, sẽ xì bên đây nào, bây giờ xì này coi, để để มันซึ่งซึ่งเนาะเรียกไฟบอ่อนหืมเห็ดไฟแห้งหน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่ามันนานห้อนพดข้างจากเขาซีแล้วเขากดซีไม่ทูเนาะไม่ทูเกาเนี่ยทูสเร็จรูปเขาแทงเข้าไปเลย

ก็สำเร็จสำเร็จกับดักกุงเนะเาะจะเป็นลักษณะนี้อตอนแรกสิพาไปใส่ให้เบิ้งเนาะสำเร็จเรียบร้อยเนาะกระทรวงโควิดแดเนาะเออต้องเฮ็ดกับดักกุงน้ำมันกับแห้งขาแห้งกับตำคนไลค์คนแชร์เด้อขอบใจลหลายๆ